สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาลงหอคอยระดับยากกันต่อเนาะในชั้นที่ สิบหก ก็ในชั้นนี้เนาะเขาบอกว่าระวังติดน้ำแข็งเนาะแล้วก็ให้คุณสมบัติผู้สังหาร สอง เท่า ถ้าเป็นไร้สังกัดเนี่ยก็เพิ่ม damage ให้อีก สอง เท่าเนาะก็เป็น สังหารอลันคาสังกัดไร้สังกัด สังหารอลันคาไร้สังกัด อ่ะมันก็จะมีพวกชูเลน เซโนสเกะ กินโจ มินี่อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเรามา ถ้าเราอยากชนะสีบอสด้วยเนี่ย ก็ให้เลือกเป็น ตัวสีฟ้าเนาะ ก็พวกเซโนสเกะหรือว่าชูเลนเนาะ เราน่าจะใช้เป็น เซโนสเกะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีจริงๆเนาะ พวกไร้สังกัดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเอาเป็นแค่ สีฟ้าสังหารอลันคาก็ได้เนาะ หรือถ้ามันยังดูน้อยไปอีกก็ เอาสีฟ้าออกเหลือแค่สังหารอลันคา แล้วก็ใช้แบบอิจิโกะไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อิจิโกะโยรุจิเงี้ยใช้ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นเซโนสเกะเนาะ เซโนสเกะร่างนี้เนี่ยเรามี ห้าทับห้าเนาะ แต่เราไม่ได้อัพเขา แล้วก็ไม่ได้รีข้างหลังด้วย ยังไม่ได้รีข้างหลังเนาะ แต่มีอัพคัมภีร์ไว้หน่อยหนึ่งก็คืออัพพลังกดดันวิญญาณเป็นห้า แล้วก็ critical ห้าเนาะ ส่วนคัมภีร์เนี่ยเราทำแค่ช่องแรกช่องเดียวเป็นสิบส่วนอีกสองช่องไม่ได้ทำเนาะ ส่วนลิงก์เนี่ย เราก็เน้นเป็นแชท หมดเลยเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ตีแรงขึ้น แล้วก็พวกเครื่องประดับเนี่ยเราก็เพิ่ม ใส่เป็นลูกบอลมาลีลูกบอลกะโหลก แล้วก็ อะไรเหมือนที่นวด ยานวด ยาแก้ปวดหลัง จะใส่ท่าไม้ตายก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้เราไม่ใส่ละกัน เพราะว่าเซโนสเกะเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยถ้าสองเขาก็มีทั้งโล่ทั้งฮิวเลือดเนาะ ถ้าหนึ่งก็ผลักด้วยก็ใช้งานกับบอร์ดได้ดี เราก็เลยไม่เป็นไร จริงๆเนี่ยตัวที่ตรงเลยก็คือชูเลนเนาะ ชูเลน ชูเลนตัวนี้ ชูเลนตัวนี้เนี่ยจะตรงกับด่านนี้เลยนะ เพราะว่าเขาจะกันน้ำแข็ง แต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช้เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวตีปกติ มันระยะใกล้ด้วยเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยถนัด เราก็เลยใช้เป็นเซโนสเกะละกัน เพราะเซโนสเกะเนี่ยเราก็มี อัพคัมภีร์ไปแล้วด้วยเนาะ เพราะว่าชูเลนเนี่ยเราได้มาทีหลัง เซโนสเกะเนี่ยเรามีมันนานแล้ว เซโนสเกะเนี่ยมันเซโนสเกะตัวนี้เนี่ยมันก็จะเสียเวลาตรงท่าสองเนาะ เพราะว่าท่าสองเขาเป็นท่าให้โล่กับ แบบฮิวเลือดเนาะ มันก็จะเสียเวลาหน่อยเพราะว่า ตัวเขาเนี่ย ก็จะรี skill ได้ช้าลง เราก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เซโนสเกะตัวนี้จริงๆถ้าเอามาเล่นเนี่ยมันก็เล่นได้เนี่ยแหละแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกนะเราไม่ค่อยชอบพวก ตัวละครที่มีท่าที่ท่าสองชาร์จนานๆอะไรเงี้ยต้องโหลดนานๆเรา เน้นว่าแบบปล่อย skill รัวๆมากกว่า โอเค เขาไม่กันน้ำแข็งเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังหน่อยมันจะติด มันต้องเดินหลบๆหน่อยจะได้ไม่ติด แต่ท่าหนึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับเอามาใช้กับพวกมอนปกติเนาะที่ไม่ใช่บอสอะ เพราะว่ามันผลักไปไกลแล้วเราก็แบบบางทีผลักแบบหลุดกรอบไปเลยอะหาไม่เจอ ก็เป็นบ่อย ถ้าสองเขาก็ผลักนิดๆนะแต่ก็ผลักไม่เท่าท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งเนี่ยจะผลักไกลกว่า โอเคเจอบอส บอสเป็นดอนโดนี่ ร่างนิยาย เนี่ยเราจะผลักเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยบอสก็จะไปสุดประมาณแบบเกือบขอบเนี่ย ท่าหนึ่งเขานะ หรือเราจริงๆเราใช้เป็นโล่ก็ได้เนาะเซโนสุเกะเนี่ยใช้ได้สองอย่างเลยทั้งโล่ทั้งท่าผลักเนี่ยมันเอามาเล่นกับบอสได้ง่ายอยู่แล้วเนาะ
嫌だね。
อ่ะปล่อยท่าไม้ตายไป
簡単には死なせないよ。
เราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมานะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ปล่อยก่อน
さて、覚悟をしておくといい。生きて恥をさらす覚悟をね。
แต่นี้เลือดเขาน่าจะเหลือน้อยแหละน่าจะตายโอเคตายเนาะ
お礼はいいよ。
ก็ถ้าไม่มีก็หาตัวละครที่เป็นสีฟ้าสังหารอารันคาแรงๆที่เรามีก็ได้เนาะหรือไม่ก็ เอาสังหารอารันคาตัวไหนก็ได้ที่สีไม่แพ้ทาง ก็คืออย่าใช้ตัวละครสีเขียวก็พอแค่นั้น โอเคไปต่อกันเลยที่ชั้นที่สิบเจ็ดเนาะในชั้นที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าการโจมตีสีฟ้าไร้ผลเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นสังกัดสีแดงก็จะให้ damage เพิ่มสองเท่าถ้าเป็นสังกัดไร้สังกัดก็จะเพิ่ม damage ให้อีกสองเท่าเนาะ สีแดงสังหาร ฮอลโล ไม่สังหารก็ได้เนาะเราดูเราดูแค่โบนัสก่อนก็ได้ สีแดงสังเป็นไร้สังกัด สีแดง ไร้สังกัด มีบูโน่มีกินโจฮิโคเนะ ที่ใช้ได้เนาะ ที่พอจะใช้ได้ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาสังหารด้วยเนี่ย เราไม่มี เราจะมีแต่ตัวพวกนี้ จริงๆมันคือโคคุโตะเนาะโคคุโตะที่เป็นร่าง The Movie เนาะแต่โคคุโตะร่างนั้นเราไม่มี เพราะฉะนั้น เราจะใช้ตัวอื่นอยู่แล้ว เราน่าจะใช้เป็นอิจิโกะไปเนาะเพราะว่าอิจิโกะ อันนี้เป็นอิจิโกะห้าปีเนาะมันแรงมากแล้วมันก็เป็นสังหาร ฮอลโลด้วยเพราะว่าเราไม่ได้โบนัสเรื่องไร้สังกัดเราก็เอาโบนัสเรื่องสังหารไปแทนก็ได้ หรือ อย่างตัวเมื่อกี้ที่เราเปิดมาเนาะถ้าเกิด ไม่สังหาร Hollow เนี่ยก็จะมีพวกบูโน่ กินโจก็ได้ ใช้กินโจก็ได้เนาะแต่ว่าเราใช้เป็นอิจิโกะ ครบรอบห้าปีไปเนาะเพราะว่า มันแรงเนาะแล้วเราก็มีอัพ คัมภีร์ไว้ก็คือคัมภีร์ช่องที่เป็นพลังกดวิญญาณเนี่ยเราอัพเลเวลสิบช่องมิด critical เราก็อัพสิบไปแล้วเนาะ แล้วก็มีทำน้ำหอมเอาไว้อีกก็ ค่อนข้างแรงอยู่แล้วเนาะอิจิโกะตัวนี้เพราะฉะนั้นเราเลยใช้เนาะก็ลิงก์ก็พวกแชทหอคอยบรูโน่แล้วก็ลูเคียอายากาชิเนาะเพราะเขามีเรื่องเมื่อเลือดเต็ม ส่วนส่วนพวกเอ่อเครื่องประดับเนี่ยเราก็ใส่เป็นพวก สติกเกอร์ก็ได้นะสติกเกอร์ใช้ได้แต่สติกเกอร์เนี่ยมันจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันเอาไว้ใช้ในการตีกิวมากกว่าจะเปลี่ยนก็ได้เนาะเปลี่ยนเป็น ตาลองหัวหน้าหน่วยก็ใช้ได้เหมือนกัน อยู่ไหน หรือจะใช้เป็นหมวกก็ได้นะจริงๆใช้เป็นหมวกก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเลย แรงอยู่แล้วเนาะอิจิโกะเพราะเราอัพมาเต็ม อิจิโกะตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาแรงมากเนาะท่าสามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าเขาเป็นท่า ชาร์จเราก็ไม่ชอบอีกแล้ว โอเคเกียดเพราะว่ามันต้องมานั่งแบบระหว่างชาร์จเนาะมันต้องหลบแต่ว่าความแรงของท่าชาร์จอะมันแรงนะเวลาเรากดชาร์จเสร็จแล้วเราปล่อยอะ มันแรงมาก แต่เราแค่แบบถ้าเราต้องแบบหลบไปด้วยชาร์จไปด้วยบางทีมันไม่มันไม่ถนัดมันก็อาจจะโดนตี แล้วก็ต้องชาร์จใหม่ เพราะถ้าชาร์จเขาแรงมากแล้วสำหรับอิจิโกะเนี่ย เกือบเกือบโดน อ่ะโอเค เนี่ยถ้าชาร์จเดี๋ยวดูว่า ชาร์จแล้วบอสคือเลือดน่าจะหายไปเยอะ ปล่อย เกือบครึ่งหลอดโอเคปล่อยท่าไม้ตายเลย
全ての力をこの
ไอเซนตัวนี้เนี่ยถ้าเขาปล่อยท่าไม้ตายเขาฟื้นเลือดได้ด้วยนะเพราะว่าสถานะเขาเป็นลูกี้ มันจะทำให้เลือดเขาฟื้น อ่าแต่อันนี้เรา กะมาแล้วเนอะเพราะว่าถ้าเลือดเขาเหลือเกือบครึ่งหลอดเนี่ยแล้วเราสาดท่าไม้ตายเนี่ยเขาน่าจะตายได้พอดี ก็เลยไม่โดนท่าไม้ตายเพราะไม่งั้นก็อาจจะเกือบตายได้เหมือนกันนะอิจิโกะเพราะว่าอิจิโกะเป็นสาย skill เนาะ ตัวนี้ด่านนี้มันเป็นของโคคุโตะเนาะแต่เราไม่มีเราก็หาตัวอื่นที่แรง มาใช้แทนก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเคเราจะไปต่อกันในชั้นที่สิบแปดเนาะ ในชั้นที่สิบแปดเขาบอกว่า บอสเนี่ย ทนทนทานต่อพิษเนาะก็คือเขาจะไม่ติดพิษแล้วก็ให้คุณสมบัติผู้สังหารสามเท่าถ้าเป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยด้วยเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้อีกสองเท่าเนาะก็ หัวหน้าหน่วยสังหาร ควินซี่ไม่ก็สตาร์ลิเตอร์เนาะ หัวหน้าหน่วย ก็จะเป็นปูร่างนี้เลย ร่างนิยายที่เป็นตัว พี วี พี เนาะ แต่ถ้าถามว่าไม่มีทำใช้ตัวอื่นๆได้ไหม มันก็ใช้ได้เนาะ อย่างเช่น เขาบอกเขาให้ damage เรื่องเป็นสังหารมาสามเท่า เราก็อาจจะลองหาก็ได้ damage สามเท่ามีใครบ้าง ก็จะมีซึกิชิมะ กินโจริลุกะ อิบะ อะไรพวกนี้เนาะ ฮาริเบล หรือถ้าใครยังไม่ได้ใช้ปู่ร่างนี้เนาะ ร่าง ร่างพันปีที่เพิ่งทำออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แพ้สีหรือชนะสีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เล่นได้หมด หรือถ้าเกิดเราหาพวกควินซี่ไม่ค่อยได้ เราก็อาจจะเอาแค่สังกัดหัวหน้าหน่วยมา เราก็ดูพวก แบบอุคิทาเกะ ตัวที่แบบเอาไว้ตีบอสได้ก็บอกอุคิทาเกะเงี้ย ตัวตีปกติเนาะ เคปาจิอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เนาะ แต่นี้เราก็เรามีตัวละครเนาะ เราก็จะใช้ปู่ไปนั่นแหละ ปู่ตัวนี้ก็สองทับห้าเนาะ เราอัพเป็นพลังโจมตีเวลสิบ แล้วก็เลือดเป็นเวลสิบเนาะ เพราะตอนนั้นเอาไปใช้ในการ พี วี พี ส่วนเรื่องของพวกเครื่องประดับเราก็ใส่เป็นกระต่ายทอง กระต่ายปกติ เหยื่อแล้วฮอลโลเนาะ แล้วก็พวกลิงก์เนี่ยเราก็ใส่แต่เกิดเผื่อไว้หน่อยเนาะ เพราะว่าปู่ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็เป็นตัวตีระยะใกล้เนาะ เราค่อนข้างเสี่ยงในการตายสูง เราก็จะใส่เป็นแบบ safe safe หน่อยก็พวกมีตายเกิดหนึ่งครั้ง แล้วก็มีเรื่องลดความเสียหายเนาะ ริวเคนอะไรเงี้ย โอเคไปลองกัน เพราะปู่ตัวนี้เราก็อัพยี่สิบ ยี่สิบก็จริงนะ แต่ว่ารู้สึกเราจะเลือกโบนัสเป็นในการ พี วี พี ซะมากกว่า เราไม่ค่อยได้เอามาลง แต่รู้สึกเราจะมีไปเกิดไว้ครั้งหนึ่งลง เพราะว่าแคนดิสเนี่ย ถ้าเราติดเนี่ย ถ้าเราโดนเนี่ย เขาติดช็อตให้เรา เราจะเป็นเป้านิ่งอยู่ช่วงหนึ่ง ก็อาจจะไม่ตายหรอกแต่ว่า ก็เลือดน่าจะหายไปเยอะเหมือนกัน เราก็พวกตัวตีปกติเนี่ย ก็เน้นต่อยๆ แล้วก็หลบออกมานะโดนไม่เป็นไร
恐ろしいだろうね。
เพราะว่าพวกตัวพวก พี วี พี อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างถึกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ พวกตัวตีปกติด้วยเนี่ย มาถึงแล้วก็สาดทำให้ตายไปก่อน
悪ガキにはちいと急を据えてやらねばなるまい。
พอเขาติดไฟกับอ่อนแรงเนี่ย เราก็เข้าไปตีได้แป๊บเดียวตาย พอเขาติดอ่อนแรงเราก็ต่อยไปเลย เพราะว่า
後悔はない。
เขาตีเราเข้าเนี่ย เขายังไงเราก็เข้าแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอยู่ละ ตีได้เลย
とくいいね。
โอเคเราจะไปต่อกันในชั้นที่สิบเก้าเนาะก็ในชั้นที่สิบเก้าเขาบอกว่า มอนจะหลบหลีกได้เยอะเนาะก็คือเราอาจจะตีเข้าหรือไม่เข้าก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นสังกัดสีส้มก็ให้ damage เพิ่มสองเท่าสังกัดมนุษย์ให้เพิ่มอีกห้าเท่าเนาะก็สีส้มสังกัดมนุษย์ สีส้มสังกัดมนุษย์มีใครบ้างเนาะ ก็ค่อนข้างมีหลายตัวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาผู้สังหารด้วยเนี่ย เราก็กดเพิ่มไป มันก็จะมีกิริโกะมีแชท ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเกิด บอกเลยก็คือถ้ามีกิริโกะใช้กิริโกะเนาะเพราะว่ากิริโกะเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ ป้องกันการหลบหลีกของมอนที่เป็นอลันคาเนาะเพราะฉะนั้น เขาจะเล่นได้ง่าย ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมีกิริโกะตัวนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นแชทตัวเมื่อกี้เลยเนาะแชทตัวเนี้ย แต่ว่า มันเล่นได้นะแต่เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเราตีแบบ ไม่โดนไม่โดนอยู่ตลอดเนี่ย หมดเวลา ก็มีโอกาส หรือถ้าโชคดีหน่อยก็ก็ทันเวลาแต่ว่าถ้าเกิดบางทีตีเท่าไหร่ก็ไม่โดนไม่โดนมันติดอยู่อย่างนั้นนะมันก็จะหมดเวลาไปก่อน ก็ต้องเล่นหลายรอบเนาะแต่ถ้ามีกิริโกะเนี่ยก็จะง่ายเพราะว่าเขามี ability ในการกันเลยเพราะฉะนั้นเขาตีโดนปกติเลยตีเหมือนดันทั่วๆไปเลย ของเราก็ใส่เป็นพวกลูกบอลกะโหลกเนาะมีไม้คทาของมนุษย์ก็ใส่ไปแล้วก็เป็น ไก่เนาะนกหวีดลูกไก่ กิริโกะร่างนี้เนี่ยเรามีการอัพมาเรื่องของ น้ำหอมนิดหน่อยก็คือเวลสิบเนาะช่องแรกส่วนช่องที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไร แล้วก็คัมภีร์เราก็มีอัพไว้ สามช่องนี้เนาะก็เป็นเวลห้าหมด เพราะว่าเรามีเอาเขาไปในการ buff ของตีกิวก็เลยมีอัพไว้เล็กน้อยเนาะไม่ได้อัพเยอะ แต่ดันเนี้ยมันไม่ได้มอนยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาค่อนข้างเน้นไปที่มอนที่มันหลบหลีกได้เนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับ คือมอนเนี่ยมันจะเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ถึกมากนะมอนอะ มอนในชั้นหลบหลีกเนี่ยมันจะไม่ได้ถึกอะไรมากมาย หมดแล้ว เนี่ยถึงบอสอย่างเร็วเลยเนาะเพราะว่ามอนเขาก็ไม่ได้ถึกเนาะเรา เราเรื่องหลบหลีกเราไม่มีปัญหาเลย อ่ะมีเกาะเราก็แทนหลบไป ถ้าไม่ตาย ตัวจะหักมาก
思い知りなさい。なんだ今のは。
ถ้ามีกิริโกะเนี่ยด่านชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ ง่ายมาก ไม่ต้องอัพอะไรเลยก็ได้เนาะอันนี้เราอัพมาเพราะว่าเราไปตีกิวเอาไปตีกิวเนาะเราเลยมีการอัพเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดแบบไม่ไม่ได้อัพอะไรเลยอะเล่นได้ผ่านง่ายๆเหมือนกันเนาะไม่ต้องห่วง ถ้าเรามีแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเสียเวลาหน่อย เท่านั้นเองเนาะสำหรับชั้นที่สิบเก้า อ่ะชั้นต่อมาเนาะชั้นที่ยี่สิบเขาบอกว่า ระวังติดอ่อนแรงแล้วก็ให้เฉพาะสังกัดเอสปาดาลงเท่านั้นเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวด้วยเนี่ยเพิ่ม damage ให้สองเท่าถ้าถ้าเป็นผู้สังหารด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มให้อีกสามเท่า ซึ่งสีเขียวสังหารอลันคาไม่ก็เอสปาดาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเยอะ หลักๆมันก็จะมีกิมจอบาลากันฮาริเบลสามตัวเลยที่แบบตรงนะ แต่ถ้าจะเอาให้ แบบถ้าเราไม่มีจริงๆ เราก็เอาพวกสีออกก็ได้ หรือเราอาจจะไม่ดูอะไรเลย และดูตัวที่เราอัพมาแบบแรงๆลงก็ได้ เพราะว่า มันบังคับเอสปาด้าเนี่ยตัวละครเอสปาด้าเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากเนาะมัน มีแบบน้อยกว่าพวกยมทูตอยู่แล้ว มันก็ทางเลือกมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเนาะ ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นของบาลากันเนาะเพราะว่าบาลากันเขาเป็นสังหารเอสปาด้า เอสปาด้าเนี่ยมันตีแรงกว่าพวก พวกของอลันคาเนาะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะเคยใช้พวกฮาริเบล ฮาริเบลร่างนี้ ฮาริเบลร่างนี้เนี่ยจริงๆก็ถ้าใครมีก็เอามาใช้ได้นะเพราะว่า เขาเนี่ยมีโล่ กับ buff เนาะเขาก็จะกันท่าไม้ตายบอสได้ง่าย อย่างบาลากันอย่างเงี้ยมันก็เป็นสาย skill ที่ เนี่ยเราอัพน้ำหอมเขามาก็จริงเนาะแต่เราใส่ไม่ตรงเลยเพราะว่า เราหลบท่าไม้ตายไม่ค่อยได้ เราก็เลยใส่เป็นอย่างนี้เนาะ เราก็ไม่เอาโบนัสน้ำหอมไปสองช่อง เพราะว่า หลบไม่ได้
作戦会議は済んだか。
จะตายเอา ก็เลยต้องใส่เผื่อเนาะตายเกิด เพราะว่าอย่างเงี้ย อ่ะโดนโอเคอันนี้ยังรอดเนี่ยแต่แบบบางทีก็ใส่เผื่อไว้เนาะ พอขี้เกียจเล่นหลายรอบไม่มีอะไรหรอก
動揺するなよ。
ต้องถ้าต้องเล่นหลายๆรอบเงี้ยเราก็ขี้เกียจ
ここまでか。
เราก็ใส่ตายเกิดเผื่อไว้เลย แล้วเนี่ยพวกเครื่องพ่นมันก็ค่อนข้างอยู่เยอะเนาะเราอาจจะโดนได้ อ่ะโดนอีกแล้ว จะตายแล้ว จริงๆใส่ตายเกิดอันเดียวมันก็อาจจะพอไหวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้อัพอะไรมาเลยอ่ะ แนะนำนะตายเกิดสามอันไปเลย ตายบอสทีละตัวเอา เพราะว่าอันเนี้ยเราอัพรู้สึกเราจะมีอัพคัมภีร์มานิดหน่อยด้วยเหมือนกันมันก็เลยค่อนข้างได้อยู่ เจอตัวเอง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใส่อะไรมาเลยเนาะก็แนะนำว่าก็ตายเกิดเนี่ยแหละ รอดชัวร์ แต่พยายามหลบให้ดีเนาะ
そろそろ死ぬか。
เราปล่อยไปเลยละกัน เพราะบาลากันเนี่ยก็ทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงเนาะเพราะฉะนั้น เขาก็ตีเราเข้าแค่หนึ่งถ้าเขาปล่อยทำให้ตายใส่
そろ、ん
อ่ะ แล้วเราไม่ตีทำไมเขาติดเนาะ ก็อันนี้เราอัพบาลากันมาประมาณนึงเนาะมันก็จะดูแรงหน่อยแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้อัพมาเหมือนกันเราก็เคยเอามาเล่นนะ
話にならんの。
มันเล่นได้แต่มันอาจจะช้ากว่านี้เท่านั้นเองแล้วก็ ค่อนข้างตายง่ายกว่านี้เพราะว่าแบบโดนบอสปุ๊บก็ตายเลย โอเคก็สำหรับ ชั้นที่เราก็จะจบไว้ที่ชั้นที่ยี่สิบก่อนเนาะ ก็ เหมือนเดิมเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนบาย